แอดอาร์ตสวัสดีครับ อยู่เกม Boxing Star PvP Match 3 เกมแนว Puzzle นะครับ ปัดเพชรแล้วก็ไปต่อยรัวๆกันครับ งั้นเราไปดูกันว่าตัวเกมมีระบบอะไรบ้างครับ โอเคครับ หลังจากเข้าเกมมันก็จะเจอ UI หน้าตาประมาณนี้ครับ ค่อนข้างสะอาดตาเนอะงั้นมาแนะนำเกมก่อนครับ ตัวเกมเนี่ยเป็นแนว Puzzle เนอะเป็นปัดเรียงเพชรแล้วก็ใช้คอมโบจากการเพชรเนี่ยโจมตีศัตรู อารมณ์เหมือนเกม Street Fighter สมัยก่อนที่เป็น Puzzle นะครับผม ที่เรียงเพชรแล้วก็ต่อยๆเนอะงั้นเรามาดูกันว่าการตั้งค่าของเกมอยู่ตรงไหนครับ มุมขวามือบน แล้วก็กดที่รูปฟันเฟืองครับ ก็จะมีการปิดเปิดเสียงเนอะแล้วก็แจ้งเตือนครับ ส่วนภาษาเนี่ยยังไม่มีภาษาไทยนะครับ มีค่อนข้างหลายภาษาอยู่ 4 ภาษาเนาะ โอเค แล้วก็สามารถลิงก์ Google ได้ตามปกติเลยนะครับ โอเค งั้นเรามาดูโปรไฟล์ด้านซ้ายมือบนครับ ก็สามารถเปลี่ยนโปรไฟล์ได้ก็คือเปลี่ยนทั้งรูป แต่รูปเนี่ยก็จะต้องผ่านด่านก่อนเนอะถึงเราจะสามารถเลือกแล้วก็กด use ได้ครับ ก็คือใช้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น stat ก็คือข้อมูลของการเล่นของเรานะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันครับผม ในส่วนของการเล่นเนี่ยเรากดที่ Play ได้เลยครับ ตัวเกมเนี่ยจะสุ่มเพื่อเจอผู้เล่นอื่นนะครับ ก่อนที่จะเข้าเกมเนี่ยก็จะมีเลือกหมัดเนอะก็จะเป็นการเลือก จะเรียกว่าแท็กติกก็ได้ครับว่าเราจะทำลายเพชรในช่วงนี้เพื่อให้เกิดคอมโบหรือว่าทำลายแถวล่าง หรือตรงนี้ก็จะเป็นการสาดสีให้เพชรเป็นสีนี้ให้หมดครับ สีเดียวกันให้หมดเนอะโอเค ผมอาจจะเลือกอันนี้นะครับกด play ครับผม แล้วก็จะสุ่มเจอผู้เล่นอื่นนะครับผมนี่ครับ เราเจอเคนอธิบายการเล่นให้เข้าใจง่ายครับ ตัวเกมเนี่ยจะมี3ราวแล้วก็จะเป็น turn ของผมกับ turn ของเขานะ ตอนนี้เป็น turn ของผม หลอดสีฟ้าก็จะลดนะ เราสามารถใช้ต่อยหรือว่าสลับเพื่อสลับตรงนี้ได้ครับ ถ้าเราไม่รู้จะเลื่อนยังไงก็เลื่อนเพชรตามที่ตัวคอมบอกก็ได้ครับ หรือว่าระบบของเกมบอกเนาะเราสามารถใช้หมัดเนี่ยเพื่อทำลายตรงนี้ได้ครับผม นี่ เพื่อให้เกิดคอมโบที่แตกต่างครับผม นี่ครับ ก็จะจบ turn ผม ซึ่งตรงจุดเนี่ยก็คือจุดการเรียงเพชรนะครับ เราจะเรียงได้ตาละ2นะ แต่ถ้าเกิดเรามีคอมโบเกิน4อ่ะก็จะมีเพิ่มการคอมโบเพิ่มได้อีกนะครับ อันนี้ก็คือคะแนนของผมเนาะกลับมา turn 2ผมแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็น ulti ผมสามารถกด shuffle หรือหมุนๆเนี่ยครับเพื่อปรับเพชรเนะให้เรียงเพชรใหม่ได้ครับ โอเคครับเห็นไหมครับเรียงเพชรฟ้าได้นะแล้วก็ใช้ skill ครับ skill ของนนที่ผมเลือกคือการสาดสีครับ ก็คือเปลี่ยนเพชรที่ถูกวงเนี่ยให้เป็นสีเขียวหรือสีตามที่ต้องการณตอนนั้นครับผม มันก็จะเกิด combo ต่างๆเนาะ อันนี้ แล้วก็เรียงหมัดแนะนำให้เรียงเป็นพวกหมัดหรืออะไรเป็นหลักครับมันจะได้ใช้ง่ายเนาะคะแนนผมอยู่ที่59แล้ว ระหว่างเกมเนี่ยเราก็จะสามารถปิดเปิดเสียงได้แล้วก็ยอมแพ้ได้นะครับถ้ารู้ว่าแพ้เนาะแล้วก็กดยอมแพ้เพื่อไม่เสียเวลา โอเค แต่ก็ไม่แนะนำให้ยอมแพ้ครับต้องสู้ให้จบเกม เนี่ยถ้าเราเลือกนานครับตัวคอมเนี่ยก็จะแนะนำให้เราเนาะ อันนี้ผมจบด้วยที่65คะแนนแล้วถ้าเขาทำไม่ถึง65คะแนนผมก็จะชนะครับ เขาใช้สลับ แล้วก็ต่อย จริงๆผมคิดว่าน่าเจอทั้งผู้เล่นทั้ง AI ครับแต่ว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นผู้เล่นอันนี้เขากดยอมแพ้ผมแล้ว โอเคนี่ก็คือการเล่นแมตช์หนึ่งนะครับ สามารถกด Double Go ได้โดยการดูโฆษณาเนาะ งั้นเรามาลองกันอีกตาหนึ่งนะครับ อันนี้ลองใช้เป็น skill นี้บ้างครับกวาดด้านล่างเนาะป่ะ โอ้ค่อนข้าง นานอยู่เนี่ยโอเคเจอแล้วครับผมฟ้านี้ อธิบายอีกทีหนึ่งครับผม เพชรเรียงให้เป็น3เพชรเนี่ยก็จะระเบิดถ้าได้4เป็นต้นไปก็จะมี combo พิเศษถ้าเรียงตามดาวฟ้าเนี่ยก็จะสามารถเพิ่มจำนวนการเรียงเพชรได้ครับจะเรียงได้ทีละ2นะ หมายถึง turn ตัวเองก็จะเรียงได้ทีละ2นี่แล้วก็ถ้าเราเรียงเพชรฟ้าแล้วก็จะได้ skill ครับถ้าตรงนี้ครบ6แล้วก็จะสามารถใช้ skill ของหมัดที่เราเลือกได้ครับ อารมณ์เหมือน skill ulti เห็นไหมครับผมได้ combo เพิ่มก็จะได้เรียงเพชรเพิ่มอีก1ตา ผมจบไว้ที่28คะแนนครับอันนี้ก็คือจะเป็นการต่อยก็คือทำลายพื้นที่1อันนะครับส่วนนี้ก็คือ shuffle คือสลับเนอะซึ่งจะใช้ได้แค่ turn ละครั้งนะครับหมายถึงว่าเกมละครั้งไม่ใช่ turn ละครั้งเนาะ อันนี้เขาใช้ ulti สาดสี โอ้ตึงอยู่24แล้ว โอเคครับมา turn ของผมเนาะ อันนี้เลยครับเรียงสายฟ้านะเพราะว่าถ้าเป็นสายฟ้าเนี่ยเขาจะทำลายสีที่ใกล้เคียงกันทั้งหมดครับมันก็จะค่อนข้างง่าย โอเค ผมใช้ skill ulti ของผมเลย เอ้า ลืมไปเรียงเพชรไปหมดแล้วครับ ก็คือเรียงได้2รอบนะต่อ turn ถ้าเรา combo ไม่ได้เนี่ยรวมสีฟ้าไม่ได้หรือว่า combo ไม่ได้เกิน4เนี่ย turn เรียงก็จะได้แค่2ครับ turn เขาก็หมดละ โอเค ผมใช้ ulti ก่อน อันนี้ก็คือทำลายแถวล่างทั้งหมดครับผม ซึ่งจริงๆไม่ค่อยดีครับ ผมคิดว่าศาสตร์สีน่าจะดีที่สุดในเกมนะตอนนี้ ไม่ใช่ในเกมผู้ผิดณตอนที่เลเวลผมที่ผมอยู่นะ จริงๆมีความสามารถ skill หลังๆค่อนข้างดีเยอะครับ นี่ครับ ต่อยบล็อกนะครับ เพื่อให้เกิด combo เนาะ แล้วถ้ารู้สึกว่าไม่มีเราก็กด shuffle เพื่อสลับเพชรทั้งหมดครับ เรียงตามที่คอมบอก บางทีต้องบอกว่า AI บอกเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแย่นะครับ แนะนำให้ไม่เชื่อ AI นะ แต่ถ้าเรารู้สึกเรามองไม่เห็นนะเราก็กดตามที่ AI แนะนำได้เลย นี่ครับ ก็คือระบบการเล่นทั้งหมดของเกมนะ ก็คือเรียงเพชรให้ได้สูงกว่า 3 เป็นต้นไป แล้วก็เจอคนเล่นจริง สามารถส่งไอคอนได้นะครับ นี่กดทางด้านบนนะ Max Resource ก็จะได้นี่ แล้วก็ จบแมตช์นะครับ ระบบการเล่นก็จะอยู่ประมาณนี้เลยครับผมไม่ได้มีความซับซ้อนเนาะเกมตามแนวของเกมนะครับ งั้นเรามาดูระบบอื่นๆของเกมบ้างครับ อย่างแรกเลยคือสมุดสะสมภาพครับ อารมณ์เหมือนพวก Achievement นะครับผมที่สะสมสติกเกอร์นะ ถ้าเราได้สติกเกอร์ครบเนี่ยก็มาใส่แล้วก็จะได้เงินครับผมเป็นรางวัลเนาะ ส่วนตรงนี้เสื้อผ้าตรงตัวครับก็คือ skin เนาะสามารถเปลี่ยน character หรือว่าตัวละครได้ด้วยนะครับ ก็จะใช้ถ้วย 600 ถึงจะสามารถปลดล็อกเนาะอันนี้ก็จะเป็นทรงผมครับ ขึ้นอยู่กับความชอบเลยครับผม แล้วก็กด Equip เนาะหมัดก็มีนะครับ เสื้อก็มี กางเกงก็มีนะครับ นี่ครับผม แม้แต่เข็มขัดแชมป์ก็ยังมีนะครับผม ก็คือพูดง่ายเสื้อผ้านะ ส่วนตอนนี้ก็จะเป็น clan ครับ ยัง coming soon อยู่นะ ยังไม่มีเนาะก็ต้องรอก่อน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการเติมเงินครับ แล้วก็จะมีแจกของฟรีนะครับ กดดูโฆษณาแล้วก็กดฟรีได้เลย ถ้าอยาก support เกม Honor ก็มาตรงนี้ได้เลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น rank ครับผม ยิ่งเราปลด rank ได้สูงหรือว่าเล่นเนี่ยยิ่งชนะนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ 390 ถ้า rank เราถึง 599 ก็จะปลดหมัดตัวนี้ขึ้นมาครับผม Meteor Glove อันนี้ก็จะเป็นเติมเงินเนาะ ก็ปลดล็อกต่างๆครับ ส่วนซูเปอร์สตาร์เนี่ยก็คือเข้าไป challenge ครับ เป็นการเหมือนฝึกโหมดเขาเรียกว่าเป็น โหมดที่ใช้ฝึกซ้อมครับ ถ้าเราทำคะแนนได้เยอะก็จะได้รางวัลตามที่เขาบอกเนอะก็จะมีจำกัดต่อวันครับผม ประมาณ 24 ชั่วโมงรีทีหนึ่ง ส่วนตัวนี้จะเป็น Champion Cup หมายถึงดาวฟ้าที่เราเก็บในฉากต่อสู้ครับ เวลาเราเก็บดาวฟ้าเนี่ยนอกจากได้ ulti แล้วเนอะก็จะมีนับเป็นเขาหรือว่านับเนี่ยให้ถึงตรงนี้ครับ ถ้าเราทำได้ตามตัวเลขที่กำหนดเนี่ย ก็จะได้รางวัลครับผม Burning Time เห็นไหมครับ Rare Glove ก็จะมีของต่างๆนะ ก็แนะนำว่ายังไงแพ้หรือชนะก็ต้องเล่นเพื่อสะสมแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็น Daily Quest ครับผม Daily Login เนาะ ก็คือ Login เข้ามาได้เลยก็จะได้ของ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นดูโฆษณาครับ แล้วก็ได้รางวัล อันนี้ผมดูหมดไปแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นระบบทั้งหมดของเกมนะครับ งั้นเรามา recap ตัวเกมของ Boxing Star PvP Match 3 กัน ตัวเกมเนี่ยเป็นแนวปัดเพชรที่ผสมผสานการต่อสู้นะ ผมคิดว่าเป็นเกมที่เล่นเพลินๆได้ยาวๆเลยครับผม แล้วก็ ไม่เมื่อยนิ้วเนาะ แต่ต้องใช้สายตาที่ไวนิดนึงนะครับสำหรับตอนนี้ผมดูมีแต่เฉพาะ Android นะ iOS ยังไม่มี ถ้าไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ก่อน ถ้าสนใจไงก็ลองไปโหลดเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ